ใส่เด้
ป้ากันจะสั่งอยู่ว่าป้าสั่งมาประมาณสิบตัว
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมาทดทดลองดูว่ามันโอเคมันอะไรไหม
เออเอาเอาแบบ เอ่อ double
อืม
แล้วก็สั่งต่อ
XXL เด้อ
สาม XL นะป้า
แล้วสั่งมา
อ่า
แตน
แล้วสั่งมา
อืม
ว่าจะอยู่ที่ M กับ L XL
เอ๊ะ หรือว่า หรือหรือว่าเราจะช่วยอุดหนุนป้าด้วยกัน
อืม
ไม่นี่ไงพี่แนนบอกว่าซื้อไปเลยรอบแรกรอบสองสั่ง
ยังไง ซื้อเลยนะครับ
คือ
อีก
มาไม่
คือไม่ต้องป้าไม่
ใช่
เป็นไร
ต้องให้
ก็คือรอบ
นะครับ
คือเราซื้อเงี้ย
แรกเรา
ใช่
อืม
ซื้อรอบแรกไปเลยคือเอาไปลองใช้ดู
ใช่ ลองใช้ดู
เอาไปลองใช้ดูว่ามันมันเป็นยังไงเข้ากับผิวหรือไม่โอเคไหมอะไรอย่างงี้
มัน
ไม่
เดี๋ยว
มันมันมันสี
ไม่พูดถึงเสื้อ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยววันนี้โค้ชจะมาพูดอยู่เดี๋ยวเราจะดูว่า
ขาวว่ามันสีขาว
อืม
พูดอะไรบ้างท่านจะบอก
อะ
สภาพ
เออ
ป้าพูดถึงเสื้อ
ผิวสภาพผิวหน้าของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน
ฮะ เสื้อป้าก็ แสนพล
เราต้องทดลองใช้
ไม่ใช่ พูดถึงว่าถ้าเราอยากได้เรา
เขียนใช่
เลยได้ไหมคะ
ฮะ ไม่อันนี้คือเราเราไม่ให้ซื้อ
ป้าแตนจะแถมรอบหน้า
ใช่เราไม่ให้ซื้อ
โอ
เดี๋ยวจะหาว่าเราขายเสื้อขายผ้าแบบไม่ได้เราจะเอาไว้เป็นโปร
้ อย่างงี้ อย่างงี้รอบหน้า เราก็ซื้ออีกได้เสื้อใช่ไหมเอ๊ะ
จ้าป้าใส่ให้ดู
งั้นรอซื้ออีก
ก็เลือกสีเขียว
อืม
เอ๊ะ ป้าซื้อรอบนี้ได้ไหม
สีเขียวเหนียวซับนะทุกคน
รอบนี้ได้ไหม
รอบรอบหน้านี้ได้
รอบนี้
อืม
ใช่ไหมป้าแตนเสื้อนี่
ได้ไหมซื้อแล้วอะ
ฮะ
ซื้อแล้วรอบนี้ได้ไหม
ซื้อแล้วรอบนี้ได้ไหม
ได้ไหมคะ?
รอบหน้าสะสมกันไปค่ะทุกคน
โอเคขอบคุณค่ะ
รอบนี้ยังไม่ได้นะครับเออรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
เดี๋ยวจะมีพิเศษเหมือนเหมือน เหมือนสินค้าตัวอื่นๆอะไรก็จะมีพิเศษ แต่ว่ารอบนี้ป้าจะขอหากำไรก่อนนะคะทุกคน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วจะได้ มีเป็นอะไรพิเศษพิเศษให้กับทุกคนในรอบต่อๆไป
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รอบแรกป้าก็ขอประเดิมแบบว่า
ขอบคุณป้าแต๋นนะคะ จ้ะ
หนักๆหน่อยแบบ
แล้ววันนี้ลุงพลจะใส่เสื้อเขียวนี้ไหมป้า
ใส่จ้า
อ่า
อา จ้ะ โอเคค่ะ
ใส่จ้าใส่จ้าขอบคุณป้าแตนนะคะ
ตามนั้น จ้ะ
เสื้อของแถมรอ
รอดูนะครับ
อา
รอบหน้านะคะ
รอ รอรอบ 2
รอบสองเนาะ
จ้ะไม่เป็นไรเราซื้อรอบแรกแล้วนะคะคุณป้าช่วย
รอบนี้ก็เอาครีมกับเจลล้างหน้าไปก่อนนะคะ
นะคะ
ก็
เอ่อ ประชาสัมพันธ์แล้วก็ใช้ครีมเองนะ
คลิปนี้ก็ ช่วยๆกันนะคะช่วยอุดหนุน
เดี๋ยวๆ ๆ ๆ แม่แม่ต๋อมยังไม่ถึงค่ะ
ป้าแตน
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะรู้สึก
พี่วันนะครับ
ครับ
ฝากฝากนะ
ด้วยความยินดีครับ มาฮอดตอนในวัน
อ้อนมาขึ้น
อ๋อ
ทุ่มสองทุ่มหมดละ
เยี่ยมนะ
นี่ครับพี่ไทยบ้านนอกนะครับ
ครับผมพอดีเมื่อวานนี้ก็ไป
คัดแยกป่ะ
พัก อ่าเอาไปนั่งคัดแยกกลับมาก็ประมาณเกือบสองทุ่ม
อืม
เข้ากันกินข้าวอยู่กระท่อมทำใจนั่นล่ะ
ได้คอนเทนต์
เออ กับพี่น้องเฮาในโพธิเนี่ยหลายท่านอยู่
อืมเดี๋ยวสิไปยามยังมือนะ
ได้ได้ด้วยความยินดีมื้อนี้ช่วงบ่าย หลังจากเสร็จภารกิจของคุณลุงคุณป้ากับทางคุณพี่พอลลี่นะเพิ่นให้ย้ายจากที่เก่า จากที่เดิมนะมาอยู่ตรงตรงนี้นะ ตรงไอ้ที่ก่อนจะซอยเข้าไปเครื่องซักผ้านี่นะ
อืม
อ่าที่อยู่ตรงกลางนี่อ่าก็เลยจะ
อ๋อจะย้าย
เออสิย้ายมานี่ เป็นช่วงบ่ายๆแลงๆพุ่นละหลังจากเสร็จภารกิจของของ
อ๋อก็ย้ำมาไกลลุงอีก
เออก็เลยว่ามานี่ก็เบื้องต้นเนาะเพิ่นสิเฮ็ดไฟรอบบ้านอยู่ แต่ว่า
อืม
ต้องรอเวลาอีกจักหน่อยก็เลยว่าสิต่อไฟจากกระท่อมหั่นล่ะมาตรงกกมะม่วงนะหลังบ้านให้มันแจ้งนะ
อืม
จะได้สว่าง
ยามเราไลฟ์สดไลฟ์หยังเนาะ
เออคือหมายว่าช่วงเวลากลางคืนจะได้เบิ่งแล้วมันแจ้งเราเหลียวไปเห็นก็บ่มืดนะ
เบื้องหลังบ้าน อ่า เพื่อ
อ่า มันจะเหมือนไฟแบบนี้ล่ะว่า
เสริม
ตัวนี้ไฟหลอดนี้
เพิ่มเพิ่มความปลอดภัยเนาะ
แม่นกับเพื่อสว่างหูสว่างตาประมาณนั้นนะ
ครับ
ตัวนี้ก็ให้ความจริงต้องเอาไปใส่ตรงนั้นให้มันแจ้งเลยเดี๋ยวสิง่ายเข้าไปอีก เพราะว่าไว้ตรงนี้มันอยากอันนั้นเลยเดี๋ยวเอาใส่ตรงนั้น
อืม
แล้วตัวนี้
โอ้แจ้งดีด้วยเนาะหลอดยังไง
อ่า เพราะว่ามือมือมันเกิดเอ็มเดอร์นั่นมันมืดก็เลยไปหาหลอดไฟมาใส่นะ
อืม
วันนี้ก็เลยสิเอาไว้นี่ล่ะสิไปสิย้ายไปพุ่นบัดนี้
ครับ
แล้วให้น้องในต้นฮักเพิ่นเสียบทุกวันเอา
อืม
เพิ่นให้อยู่ใกล้นะ
อืม
ส่วนทางหลังเดี๋ยวผมจะเบิ่งเอา ประมาณนั้นล่ะท่าน
ครับผมครับ ขอบ
เอาขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ไทยบ้านนอกนะครับ ฝากติดตามช่องไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะครับสำหรับป๋าพันธุ์ของเรานะครับ
ครับผม
นี่นะครับ บรรยากาศเช้าๆเนาะพี่ๆยูทูบเบอร์แล้วก็มาเตรียมตัวรอนะครับ เตรียมตัวรอ
เบิดกันเลยครับ
การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของลุงกับป้านะครับ
เรียนสายอยู่
ข้างหลังก็มีหมอกนะครับ หมอกสวยมากครับ
อ๋อ
มาดูปู่ปาริจิตนะครับ
เบิ่งนะครับพี่น้อง ผมบอกเขาเข้ามานะครับพี่น้องบอกเขามานี่รถต่ำนี่เอ้ยบ่อยากเอาเลยเนาะ
อันไหน
จ้าจัดระเบียบ จัดแถว
<laughs> เอานกหวีดวะ
เออ จัดแถวปานวิท
นกหวีดอยู่ในรถนะ
อ๋อลูกพี่ลูกพี่มาจากไหนนะลูกพี่ของเราน่ะ
พี่อ๋อมาแล้วนะครับพี่อ๋อไปซื้อข้าวมา
เอ่อทำไมชอบไปเดินกลางถนนนะครับ ก็บ่ฮู้คือกันนะครับ สวัสดีจ้าเอ็ม
ครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับ ผมกับสิย่างถนนคือกันนะครับ ผมกับสิย่างไปร้านคือกันนะครับ
ดูบรรยากาศนะครับ ที่องค์ปู่ปาริจิต มีหมอกนะครับข้างหลัง
ซะก่อนนะครับ
มีหมอกขาวๆ
ไปอยู่ใกล้หมู่นี่บ่ได้นะครับเด้อเพราะว่ามันมันเสียงเขางำเบิดนะครับ
อืมให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่หมอก
ครับผมรถยังแล่นซ่าซ่าอยู่ครับเนาะอันตรายนะครับพี่น้อง
ดูปู่นะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดู ดวงตานะครับ ของปู่ปาริจิต
ครับผม แม่แม่นี่คือเป็นซอยเศรษฐีนะครับ พี่น้องทุกท่าน
เนี่ยบรรยากาศเช้าๆเนาะ
ติดป้ายซอย
หลายๆคนก็มาแล้วนะครับ
เวลาทำนะครับ
อืมแอดมินของป้านะครับ แอดมินมาทำงานแล้ว
แอดมินลุงกับมิตรผู้เป็นตะแพง
<laughs> เอาแล้วนะครับ ช่างพงอาการออกแล้ว
ปุยลุยไปไล่อยู่
เป็นเว้นอยู่ดิ
เบิ่นเบิ่นอยู่
พี่หนึ่งสวัสดีครับเนี่ยพี่หนึ่งมาแล้วนะครับ เมื่อวานเหมาไปหนึ่งลังนะครับสำหรับเมเดสตอรี่เกือบแสนนะครับ
นะ
พี่หนึ่งเหมาไป
ทีมแกขายดีนะ
อืม
อืม
กระแสดีมาก
ไม่แน่อาจจะลำอาจจะลำเปล่าลำเปล่าหมายถึงว่า
หมดก่อน
ของหมดแล้ว
โหกระแสแรงมาก
พูดเล่นพูดเล่น วันนี้กับพรุ่งนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง
ผมไม่แน่หมดวันนี้
ขายดีอืม
ไม่แน่หมดวันนี้
อาจจะหมดวันนี้แหละ
ใช่ ต่างประเทศก็โอนเงินกันมาเยอะแล้วเห็นกระแสใช่ครับ
เยอะใช่ไหม อืม ใครที่ ใครที่สนใจก็รอเป็นตัวแทนล็อตล็อตหน้าแล้วกัน
อืม
เนาะเพราะล็อตนี้
สามสิบคนใช่ไหมครับ
ประประมาณนั้น
เห็นป้าว่าอืม
มันก็มีตัวแทนเขาเรียกว่าตัวแทนติดบริษัทกับตัวแทนธรรมดา
อืม
ถ้าตัวแทนติดบริษัทนี่อาจจะคือได้ได้ของเป็นล็อตแรก แล้วพอเหลือเท่าไหร่ก็ให้ตัวแทนทั่วไป อะไรประมาณนั้น
นี่นะครับ พี่หนึ่งก็ให้แนวทางนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่าย
อืม ก็กระแสแกแรง
กระแสถือว่าบูมนะครับ บูมมากนะครับ
พันกระปุก ขนาดว่ายังไม่ออกตัวนี่ได้ตั้งสองร้อยกระปุกแล้วอะ
ใช่
เอ้ยสามร้อยสี่ร้อยแล้วมั้ง
สามสี่ร้อยแล้วป่ะนะ
เพราะว่าแค่ แค่เขาโอนนี่
นี่ไง นี่ไง นี่ไงมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
นี่ก็มาอีกแล้วเห็นไหม
มาอีกแล้วนะครับเนี่ย
ขายดีมาก
โอนเงินมาแล้วนะครับ โอนเงินมาแล้ว
สวัสดีเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ มีคนไปซื้อครีมเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ขอบคุณพี่เหน่งนะเมื่อกี้นี่นะครับ จากต่างประเทศนะครับ โอนเงินมาให้แม่มาต่อยละ
โอนเงินมาให้แม่มาต่อยซื้อครีมนะคะเข้าไปแล้วค่ะ
สี่กระปุกสี่กระปุก
สี่กระปุก
ใช่ครับ
ว้าวโอ้สี่กระปุกเลย
สี่กระปุก แต่เช้าเลยนะครับโหน่าจะสองสามร้อยนะสามสี่ร้อยมั้งเนาะ
ก็ถ้าจองก็สามร้อยแล้ว
อืม
เมื่อคืนของพี่สี่ร้อย
อืม
วันนี้ก็ก็เหลือแค่ห้าร้อยกระปุก
โหมีลุ้นหมดนะวันนี้พันพันกระปุก
ไม่รู้ วันเนี้ย เพราะยังไม่ได้เปิด
นะครับโอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ